สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้การต่อวงจรชุด control มอเตอร์ นะครับมอเตอร์1เฟสหรือว่ามอเตอร์ปั๊มน้ำของเรานะครับผม หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปต่อเข้าชุดควบคุม ซับเมอร์สนะครับผมก็ได้เช่นกันนะครับที่เป็นระบบ1เฟสนะครับผม โดยในคลิปนี้นะครับผม ลักษณะการทำงานนะครับของชุด control มอเตอร์ของเรานะครับ ก็คือ เรามาทำการควบคุมมอเตอร์หรือว่ามอเตอร์ปั๊มน้ำของเรา1ตัวนะครับผมแต่ว่า เรา ลักษณะการตั้งการทำงานนะครับก็คือเราให้มอเตอร์ของเรา ทำงานสมมติว่านะครับสมมติเราให้ทำงาน1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หยุดการทำงานพักนะครับพักหยุดการทำงานไว้ประมาณสัก20นาทีในลักษณะนี้นะครับผม ก็คือเราไม่ให้มอเตอร์ของเราทำงานต่อเนื่องนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับผมก็คือ ให้ทำงานแล้วก็หยุดการทำงานอย่างเช่นเราตั้งไว้2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงแล้วก็ให้มอเตอร์ของเราพัก ประมาณ10นาที20นาทีหรือว่า30นาทีในลักษณะนั้นนะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือตัว main breaker 1เฟส2สายนะครับผม แล้วก็ magnetic contactor นะครับพ่วงด้วย overload นะครับ แล้วก็ตัว timer relay นะครับผมเราต้องใช้2ตัวนะครับนี่นะครับเราใช้2ตัว แล้วก็ selector switch นะครับผมอันนี้แล้วก็ตัว ปั๊มของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับผม ตัว timer relay ก็เป็นรุ่นเดิมนะครับรุ่นที่ผมบอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้นะครับผม อันนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ H3CR-A8 นะครับแล้วก็มีรูปวงจรการต่อนะครับผม ติดอยู่ด้านข้างเลยนะครับ อันนี้เราใช้2ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคลิปจะยาวมากนะครับ โดยที่ผมจะ เพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับผม อันนี้ก็คือเส้น ไฟขาเข้าของเราเราเอาเข้าด้านซ้ายมือนะครับผมขาออกแล้วก็ เอาออกทางด้านซ้ายมือนะครับเส้นไฟผมแทนด้วยเส้นสีแดงนะครับแล้วก็ neutral ก็จะแทนด้วยเส้นสีน้ำเงินนะครับผม เส้นไฟนะครับที่ต่อออกมาจาก main breaker นะครับเราก็จะมาต่อเข้า ตัว overload นะครับผมที่พ่วงติดกับ magnetic contactor นะครับหมายเลข 95 นะครับผม หมายเลข 95 นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกสกรูได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเอาเข้าที่หมายเลข95นะครับผม แล้วก็พ่วง อีกหนึ่งเส้นนะครับผม เข้าที่หมายเลข96นะครับ แล้วก็เข้าที่หมายเลข96นะครับผม อันนี้นะครับเข้าที่หมายเลข96ปลายสายเส้นที่เราเอาเข้าหมายเลข96นะครับเราก็จะมาต่อเข้าตัว selector switch ของเรานะครับ คู่ด้านบนก็จะเป็นคู่ NC นะครับคู่ด้านล่างก็จะเป็นคู่ NO เราต่อเข้าตัวด้านล่างนะครับผม ต่อเข้าด้านล่างนะครับตัวนี้ นะครับผม ต่อมาเราก็ อาจจะเพิ่มเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับผม ก็ต่อเข้าตัว selector switch นะครับ NO ขาออกนะครับผม ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม ก็ต่อเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัว timer relay ออกจากตัวช็อกเก็ตก่อนนะครับผม ตรงช็อกเก็ตของตัว timer relay ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับผมหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับผมหมายเลข7หมายเลข8หมายเลข1หมายเลข2นะครับด้านบนก็3 4 5 6เรียงกันเลยนะครับทั้ง2ชุดเลยนะครับผม ผมก็จะเอา นะครับเส้น ไฟนะครับที่เราต่อออกจากขาออกตัว selector switch นะครับจาก NO ขาออกนะครับผม เราก็จะไป จำเข้านะครับ อันนี้ก็คือช็อกเก็ตตัวที่1นะครับ ก็จะเข้าที่หมายเลข8นะครับผม นะครับเราจำเข้าที่หมายเลข8นะครับ เราก็ทำการล็อกได้เลยนะครับผม เราเข้าที่หมายเลข8นะครับผม แล้วก็พ่วง แล้วก็เพิ่มเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นเข้าไปนะครับผม เราก็จะต่อนะครับ ต่อเข้าที่หมายเลข5นะครับผมนะครับเราก็จะตรงกันพอดีเลยนะครับกับหมายเลข8นะครับ อันนี้ก็คือหน้าสัมผัส NC นะครับ เราก็จำเข้าที่หมายเลข5นะครับผม อันนี้ก็ตัวที่1เหมือนกันนะครับ เข้าที่หมายเลข5นะครับผม แล้วก็ปลายสายนะครับ ปลายสายเส้นนี้นะครับผม เราก็จะอ้อมนะครับ มาต่อเข้าตัว socket timer relay ตัวที่2นะครับผม อันนี้เราเอามาเข้าที่หมายเลข7นะครับผม เราจำเข้าที่หมายเลข7นะครับตัวนี้ เราก็เข้าที่หมายเลข7นะครับ ก็ใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมตัดหน่อยแล้วกันนะครับใหญ่ไปนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะพ่วงด้วยเส้นสั้นอีกหนึ่งเส้นนะครับผมอันนี้นะครับพ่วงเส้นสั้นหนึ่งเส้น ก็เข้าไปที่หมายเลข7เหมือนกันนะครับผม ก็พ่วงเข้าไปอีกหนึ่งเส้นได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับผม แล้วก็ปลายสายของเส้นสั้นเส้นนี้นะครับ เราก็จะพ่วงจากหมายเลข7มาเข้าที่หมายเลข8นะครับเส้นนี้นะครับเส้นสั้นเส้นนี้ ก็มาเข้าที่หมายเลข8นะครับ หมายเลข8นั่นก็คือ common นะครับผม อันนี้นะครับ แล้วเราก็ เพิ่มเส้นสายไฟนะครับผม นี่นะครับ ของตัวที่2เราก็จะมาต่อเข้าที่ หมายเลข6นะครับผม นะครับหน้าสัมผัส N O นะครับผม ตัวที่2เรามาต่อเข้าที่ หมายเลข6นะครับ เดี๋ยวก็ทำการขันล็อกไว้ก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ปลายสายนะครับผม ปลายสายเส้นนี้นะครับ เราก็จะมาต่อเข้า ซ็อกเก็ตหมายเลข1นะครับผม อันนี้เราก็จะเอามาเข้าที่หมายเลข7นะครับ หมายเลข7จากหมายเลข6นะครับผมอ้อม มาเข้าที่หมายเลข7นะครับ ก็ต่อเข้าที่หมายเลข7นะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือชุดคอยของ ตัว timer relay นะครับผม อันนี้ก็คือเส้นไฟนะครับเราป้อนไฟเข้าที่หมายเลข7นะครับผม อันนี้นะครับ แล้วต่อมาเราก็จะมาเพิ่ม สาย neutral กันก่อนนะครับผม เราก็จะต่อเข้าที่ ขาออกของตัว main breaker นะครับผม neutral นะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับผม ปลายสายนะครับ neutral เส้นนี้นะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้าตัว socket timer relay นะครับ เราก็จะต่อเข้าที่หมายเลข2นะครับผมเราก็เอาเข้าที่หมายเลข2นะครับ แล้วเราก็จะพ่วง นะครับพ่วงเส้นสั้นอีก1เส้นนะครับ อันนี้นะครับผม เส้นสั้น1เส้นเข้าไปที่หมายเลข2นะครับ ก็พ่วงเข้าไปอีก1เส้นได้เลยนะครับผมเพื่อที่เราจะไปจ่ายเข้าตัวที่2นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ ปลายสายเราก็มาจำเข้าหมายเลข2ของซ็อกเก็ตตัวที่2นะครับ นะครับผมก็จำเข้าตัวที่2ได้เลยนะครับหมายเลข2นะครับผม เข้าที่หมายเลข2นี่นะครับผม ต่อมาเราก็ อาจจะเพิ่มเส้นสายไฟอีก1เส้นนะครับผม นะครับเข้าไปที่ หมายเลข6นะครับของช็อคเก็ตตัวที่2นะครับ เพิ่มเข้าไปอีก1เส้นนะครับผม นี่นะครับเพิ่มเข้าไปตรงจุดนี้เลยนะครับที่มีสายไฟอยู่แล้วนะครับ หมายเลข6นะครับผม นี่นะครับ ปลายสายนะครับผมปลายสายที่เราจำเข้าไปเมื่อกี้ อันนี้นะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้า ชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ อันนี้นะครับชุดคอย A1 A2 เราก็จำเข้าที่ A1 นะครับ เราจ่ายเข้าที่ A1 เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเราก็จะเพิ่ม เส้นสาย neutral อีกหนึ่งเส้นนะครับ เข้าที่ตัว main breaker ขาออกนะครับผม แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ปลายสายนะครับผม ปลายสายเราก็จะเอาไปต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ เมื่อกี้ก็คือเส้นสีแดงก็คือเส้นไฟอันนี้ก็คือ neutral แล้วก็จ่ายเข้าที่ A2 นะครับ neutral ก็จ่ายเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor เข้าที่ A2 นะครับผม อันนี้นะครับ เพื่อให้ชุดคอย ครบวงจรนะครับผมอันนี้เป็นคอย220 โวลต์นะครับผม ต่อมาเราก็จะเพิ่มนะครับเส้น สายไฟนะครับ เส้นสายไฟนะครับผม ก็จำเข้าที่ตัว main breaker ขาออกนะครับ เส้นไฟนะครับเส้นนี้ เราเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ปลายสายเส้นนี้นะครับผมเราก็จะไปป้อนเข้า ชุด contact ของ Magnetic Contactor นะครับผม นะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้าที่ L1 นะครับ จ่ายเข้าที่ L1 นะครับผม นี่นะครับเส้นลายนะครับ ต่อมาก็เพิ่มเส้นสาย neutral นะครับผม neutral ก็ต่อออกจากตัว main breaker เช่นกันนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับผม ก็ทำการขันล็อกนะครับ neutral เส้นปลายเส้นนี้นะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้าชุด contact เหมือนกันนะครับ ชุด contact ของ Magnetic Contactor นะครับเราก็จะมาจ่ายเข้าที่ L3 นะครับผม เอามาเข้าที่ L3 นะครับตัวนี้ นี่นะครับผม ต่อมาก็ เป็นเส้นไฟจากมอเตอร์แล้วนะครับผม นะครับ มอเตอร์ของเราก็จะเป็น มอเตอร์1เฟส2สายนะครับผม หรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำของเรานะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์เราก็เอามาจ้ำได้เลยนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องคำนึงว่า เส้นไหนเป็นเส้นไฟหรือไม่มีไฟนะครับผม ขอให้เราต่อวงจรให้ถูกต้องนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าที่ T1 กับ T3 นะครับก็จำเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็ต่อเข้าที่ T3 นะครับ ถ้าเป็นชุดควบคุม ซับเมอร์ส นะครับผมเพื่อนๆก็ต่อสายไฟออกจากตรงจุดนี้ไปได้เลยนะครับไปจ้ำเข้าชุดควบคุมนะครับ ก็คือฝั่งด้านซ้ายนะครับถ้าเราไปต่อเข้าชุดควบคุมนะครับผมฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นเส้นลายนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นเส้น neutral นะครับเราก็เอาไปต่อเข้าชุดควบคุมของตัวซับเมอร์สได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราทำการ ใส่ตัว timer relay เข้าไปนะครับ ลักษณะการตั้งนะครับผม ก็คือที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปอยู่แล้วนะครับผมก็คือโหมดการตั้งของเรานะครับก็จะมีการตั้งโหมดอันนี้เราจะตั้งอยู่ที่โหมด A นะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับโหมด A นะครับอาจจะมี หมุนอยู่นะครับหมุนได้อยู่นะครับ เราตั้งไปที่โหมด A นะครับผม แล้วก็SEC เราก็ตั้งตรงนี้นะครับจะเป็น วินาที นะครับเราจะตั้งเป็นวินาทีหรือเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ นะครับหมุนตรงด้านขวามือนะครับผมตรงนี้นะครับ M by N นี่ก็คือเป็นนาทีนะครับเป็นนาทีนะครับผมHRS นั่นก็คือเป็นชั่วโมงนะครับอันนี้ครับจะโชว์ตรงนี้นะครับ โชว์ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็จะถ้าเราตั้งเป็นชั่วโมงตัวนี้เราก็ตั้งเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ระยะเวลาที่เราให้มอเตอร์ทำงานก็คือ เราสามารถตั้งแตกต่างกันได้นะครับว่าให้มอเตอร์ทำงาน1ชั่วโมงอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้หยุดการทำงานประมาณสัก10นาที20นาทีอย่างนี้เราก็ตั้งได้นะครับผม เดี๋ยวเรามา อันนี้ผมจะตั้งเป็นวินาทีแล้วกันนะครับผมนะครับเพราะว่าการทดสอบก็จะไม่ใช้เวลานานนะครับผมอันนี้ผมก็ตั้งมา SEC นะครับเป็นวินาที ก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับ ลักษณะนะครับผมเมื่อ ผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับแล้วก็บิด selector switch นะครับ มาที่ on นะครับผม ลักษณะก็คือตัวที่1อันนี้ก็ผมนะครับตัวที่1ตัวอันนี้ก็คือตัวที่2นะครับ ตัวที่1นี้นะครับผมก็คือ เราจะตั้ง นะครับระยะเวลาการทำงานของตัวมอเตอร์ของเรานะครับตัวที่1นะครับ ส่วนตัวที่2ก็คือระยะเวลาในการหยุดการทำงานนะครับผมหยุดการทำงานก็คือชะลอนะครับชะลอการทำงาน ว่าให้มอเตอร์ของเราหยุดการทำงาน กี่นาทีนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือมอเตอร์ทำงานอันนี้ก็คือมอเตอร์ชะลอการทำงานหรือหยุดการทำงานนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจ่ายไฟเข้ามาที่ตัว main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ผมก็ได้หมุนนะครับผมหมุนตัว timer relay นะครับ มาที่0ถึง12นะครับ0ถึง12 ทั้ง 2 ตัวนะครับแล้วก็ ตั้งไว้ที่โหมด A นะครับโหมด A ทั้ง 2 แล้วก็โหมดวินาทีนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ผมก็ตั้งมา อันนี้ก็คือมอเตอร์ของเราทำงานนะครับมอเตอร์ทำงานสมมติว่าผมตั้งมาที่เลข 10 อันนี้ก็เท่ากับว่า 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ หยุดการทำงานก็เอาประมาณสัก ผมตั้งไว้ 4 วินาทีแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็ on นะครับผมทำการ on แล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้ timer relay ของเราไฟกระพริบมาแล้วนะครับจ่ายไฟเรียบร้อย แล้วก็ตัวปั๊มของเราก็ทำงานนะครับก็จะทำงานอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ10 วินาที อันนี้นะครับแล้วก็จะหยุดการทำงานที่ 4 วินาทีนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำการตั้ง เอาสัก 12 นะครับผม12 วินาทีนะครับ ตรงนี้ก็ 4 วินาทีเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ทำการ on นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็ปั๊มของเรานะครับก็จะทำงานที่ 12 วินาที นะครับแล้วก็จะหยุดการทำงาน 4 วินาทีนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ก็คือตัวที่1นะครับ มอเตอร์ทำงานนะครับมอเตอร์ทำงานตัวที่2ก็คือตั้ง ให้มอเตอร์ ชะลอการทำงานหยุดการทำงานนะครับก็คือเราสามารถสลับกันได้เลยนะครับว่าจะให้ มอเตอร์นะครับ ทำงานมากกว่าเวลาที่ เวลาพักนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็ตั้งตัวนี้ให้เยอะกว่าแล้วก็หมุนตัวนี้ให้น้อยกว่านะครับผม นะครับ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวผมตั้งตัวนี้มาที่10แล้วกันนะครับผม นะครับ แล้วก็ดูการสลับการทำงานนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะพัก ที่10วินาทีนะครับ10วินาที เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้พัก10วินาทีแล้วก็จะทำงานอยู่ที่4วินาทีเท่านั้นนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม